อ้าว
วางคว่ำโอ้ขอโทษค่ะเพื่อน
แล้วก็นี้ต่อ
วางคว่ำลงนะไอริน
หมุนอันเนี้ยพอหมุนได้ใช่ไหม ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็หมุนให้มัน หมุนเราก็ตั้งไว้ให้มันพอดี ไม่รู้นะว่า
ใช่หมุนให้แน่นๆนะ
ใครก็ได้มาสอนเขาหน่อย
อ่าแน่นแล้วทีนี้ การใส่อันนี้ใช่ไหมเออหมุนให้มันคลายก่อน เออเออนั่นแหละหมุนออก
แล้วก็เอาขาตั้งไว้ใส่ ตรงนี้ต่อเข้าไป
นี่เหรอ
ใส่ต่อไป
ใส่ยังไงอ่ะ
เข้าไป
ใส่เข้าไปเหรอไม่เยอะเกิน
คลายก่อนแล้วก็ใส่เข้าไป
เดี๋ยวก็หมุนเข้าไปหน่อยเลย
มันต้อง ใส่ถึงตรงไหนหรอ
ก็ต้องอยู่ประมาณนี้แหละ อะไรก็ได้แล้วก็บิดให้มันแน่น อยู่บนมือหน่อย เออนั่นแหละอย่างนั้นก็ได้ ไป
ด้านเนี้ยลง ลง แล้วก็หนีบ
ได้ยัง
หนีบให้มัน
ดีแล้วมั้ง
ไม่เป็นอย่างเงี้ย หนีบให้มันตรง
มันเบี้ยว
มันเป็นอย่างเงี้ยหรือเปลี่ยนอย่างนี้ไหม
ทำไมนะแค่เนี้ย
เปลี่ยน
ไม่ไม่ใช่ please แต่เป็น
บีบบีบ
อะไร
มันได้มันไม่
มันเปรี้ยวมากเลย
แล้วก็แล้วก็หนีบเปลี่ยนอันนี้
ใช่ต้องเปลี่ยน
แล้วก็เอาสเกล
วิธีการแคมป์ให้เพื่อนเลยนะครับ การแคมป์ทำยังไง บางคนยังบีบแล้วก็ดันเข้าไม่ได้
นี่เหรอ
ดันเข้าไปตรงๆนะ
แล้วก็
เยี่ยมเลยเหรอ
ใช่เยี่ยม
ใครที่อยู่
อ่ะเดี๋ยวไปเอาบีกเกอร์
ต้นเข้าไปเดี๋ยวมันตกมือนะครับ
เสร็จแล้วเรา ตามมาเลยค่ะ เอาบีกเกอร์ใหญ่ เอาบีกเกอร์ยัง
อะไร
ไม่ต้องเต็มประมาณ
ได้ไหม
เพราะว่าบีเกอร์บีเกอร์ใหญ่บีเกอร์เล็ก
ไม่เป็นไรเอาอันนี้เราจะใช้
อ่าอย่าลืมปิดนะครับอย่าลืมปิดนะ ระดับน้ำอาจจะไม่ต้องสูงถึงห้าสิบก็ได้เพราะว่าสายตาเราไม่ถึงนะครับ
ทีนี้
อย่าลืมปิดนะครับอย่าลืมปิด
ใช่เอาใส่น้ำ ใส่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหยิบอันนี้รอได้ไหม
หยิบเลยหยิบเลยเติม ไอ้ หยิบหยิบไว้ไหนอ่ะ อ่าวางไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะสอนวิธี ได้
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไหมอ่ะ แตงกวามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไหม
เป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมเหมือนโอ๊บเลยนะ
โอเคแล้วเราก็ อันนี้มันอันนี้มันเปิด
แค่นี้ โอเคการใช้นะเออถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบ
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่ได้ติดเลย
ตั้งขนาด
อันนี้
ทำไม
อันนี้คือมันมันเปิดแล้ว
เอาอีก ใช่
ไม่ได้
เป็นอย่างเงี้ย
อ่าเราให้เข้าแล้ว
ทำยังไงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
แม่กลัว
ขับหัวโล
อันนี้คือเปิดอันนี้คือปิด
อย่างนี้เหรอ
สองร้อยแล้วยังไงต่อ ถ้าเราจะเห็นว่า
อย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้นะ
อันเนี้ยมันเปิดใช่ไหมเราก็ต้องปิดมันก่อน
แล้วเราก็
มีห้านาทีนะ
ทำไมมีน้ำวะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็คือเปิดอันนี้อันนี้มันเปิด
ใช่อารมณ์มัน บีเกอร์เล็กกว่า
อันนี้ก็ปิด
นี่นะให้มันอยู่ปี
คือหมุนไปได้ปะ ไม่มันหมุนแล้วแต่ก็ได้อันนี้ก็ปิด
บีเกอร์เล็ก
ใช่ไหมเราก็จะเอา
ให้มันสูงกว่าบีเกอร์นิดนึง
เราก็จะเอาบิวเรต
ทีนี้ ไอเริ่มแคท
มาเทน้ำให้เกิน
อะไร
อันนี้
ทีนี้เวลาเราใช้ใช่ไหม
ไม่
เราจะต้องปิดก่อนปิดคือให้มัน
ก็เท
แนวนอนต้องปิดก่อน
ใช่
ทีนี้พอเราจะตวงสารให้มันลงมา
อ่าการเทให้ต่ำกว่าหน้านะครับให้เทระดับอกนะครับ
เอ่อ
ห้ามยกมาหน้านะครับเดี๋ยวมันกระเด็นใส่หน้าตัวเอง
เวลาเราจะใช้ใช่ไหม เราจะต้องเปิดแล้วมันจะไหลลงมา
เอียงหลอดบิวเรตประมาณสิบห้าองศา
แล้วพอเราได้ตอนที่เราจะ ค่ะแล้วเราก็ปิด ทีนี้เราจะตวงน้ำ
เอาลองบิวเรตที่มันสมบูรณ์ครับอันนี้มันแตก
ใส่ในนี้ เวลาเราใส่นะ เราจะต้องเอียงนิดนึง
นะ
มันเหมือนเราใส่ทดลองแหละ แล้วก็เทลงไป ให้ต่ำกว่าอก เวลาเทเทให้ต่ำกว่าอก ค่อยๆใส่ เทไปเอียง เออนั่นแหละ เทไปจนเลยห้าสิบมาหน่อย ห้าสิบข้างล่างแต่ว่าหนึ่งแล้วก็เลยเลยหนึ่ง
เลยหนึ่งเหรอ
อ่ะฮะเลยหนึ่งมานิดนึง เท อ่ะอย่างนี้นะ จับอย่างนี้
อ้าวแตงกวาเทยังไงวะ
เอียง เออ ฮะ ไม่เป็นไร
แล้วยังไงต่อ
อาจจะเทประมาณ ไม่ถึงห้าสิบก็ได้ครับเพราะว่าสายตาเราไม่ถึงครับ
เออ
อาจจะถึงที่หกก็ได้ครับ
สามสิบก็ได้
เทให้ไม่ถึงที่หกนะฮะ เราค่อยเปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
จุดนับหนึ่งจุดไหนก็ได้ครับ
และ แล้วก็ใส่
ให้เป็นจุดสตาร์ทนะครับ Expert อย่าลืมแจ้ง การเทไม่ควรจะเทให้มันใกล้หน้าตัวเองครับ เทระดับอกของเราระดับท้องของเรา
ทำไงต่อ
ทีนี้ใส่เหมือนเดิม อ่า พอไหม ประมาณนั้น
มันสูงไป
ไม่เป็นไร เอาให้มันแบบหันสเกลให้มันเราเห็นชัดหน่อยเอาประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เราจะต้องเซตให้แบบให้มันประมาณสมมติว่าเราจะเอายี่สิบใช่ไหม
มันเบี้ยวไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร มันอยู่เดียว คือสมมตินะว่าเราจะเอายี่สิบเราก็ต้องทำให้มัน อาจจะเป็นศูนย์หรือสิบก็ได้ ถ้าสมมติเราปรับ
ได้ ประมาณหก
ให้มันเป็นศูนย์
ต่อไปเราก็จะวัด เราเอานี้เข้าไป
ให้มัน เราจะยี่สิบ
ฮะเอานี้เข้าไป
อันนี้จะต้องเติมน้ำ
เราก็จะ
เติมน้ำใหม่
จนถึงยี่สิบเราจะเอาแค่ยี่สิบ แล้วก็นับว่ามันถึงที่เท่าไหร่ นับก่อน อย่าเพิ่งรีบเทเลย ชัวร์ นับหนึ่ง ไม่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 นับว่ามันตรงไหนมันยี่สิบหมายถึงแบบนับจนถึงจะยี่สิบอ่ะเนี่ยจากตรงนี้ มาถึงยี่สิบ
สมมติอันนี้เนาะเราอยู่สามอาจจะตวงมาเหลือสิบ
ก็แต่มันไม่ใช่เลขอันเนี้ยมันนับอ่ะนับ
แล้ว ทีนี้ก็เทตรงนี้ที่เราได้น้ำออกมาออกก่อน
ยี่สิบอ่ะ
แล้วตวงใหม่ให้ได้ยี่สิบก็คือ สมมติเราเริ่มจากสิบเราก็ต้องถอยลงมาสามสิบเพื่อให้ได้ยี่สิบเข้าใจไหม ประมาณนี้
เปิด
ทำไมอ่ะ
ว่าทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย
อาจจะเซตศูนย์
ไม่รู้เปิดไปเลยเหรอ
อ่าเมื่อซ้อมเสร็จต่อไปให้เขาเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ
ทีนี้พอเราได้เราเทน้ำออกมาจนมันเหลือศูนย์ใช่ปะอาจจะลดลงมาอีกก็ได้อาจจะเป็นสิบ
วิดีโอสอบ
แต่
ได้แต่
นะครับ
ความเปิดเปิดได้ไหมอ่ะ
ตาเรา ได้แต่อย่าเพิ่งทีนี้พอเราได้สิบปุ๊บได้แต่ว่า
ไม่เอาเราเปิดก่อน
สมมติเราจะได้สิบนะตามที่เราเห็น
อ่า stop คลิปเดิมแล้วก็
คือท้องน้ำ ท้องน้ำจะต้องอยู่
เริ่มคลิปใหม่นะครับ
ที่สเกลศูนย์
ต่อไปให้ให้เขาทำเองนะครับ
มันก็แบบว้าวอะที่มันจะเป็นว้าวว้าว ว้าวขึ้น
จะส่งสองคลิปนะครับคลิปที่ซ้อม
ว้าวลง
expert ซ้อมให้กับคลิปที่ ทำเอง
เออเดี๋ยวนะแล้วเสร็จแล้วเราพอเราเปิดใช่ไหมพอถึงสิบแล้วเราก็เทน้ำที่ได้ออก แล้วทีเราก็เติมใหม่ก็ลดลงมาเหลือสามสิบเราก็ได้ยี่สิบ
เรื่องมัน
ไม่หมายถึงว่าเปิดใหม่อีกรอบคือที่เปิดมาตอนแรกอะเราก็เทออก
อะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ ถ้าเราจะเอายี่สิบเราก็เริ่มจากสิบแล้วก็เปิดไปถึงสามสิบ
เขาขอเป็นเริ่มต้น
มันช่วยไหลแรงกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
จะได้
เปิดไปแล้ว
เทน้ำ
เหลือแตงกวาเขาต้องทำถึงเท่าไหร่ มันมาเหลือเท่าไหร่
ยี่สิบอะเอาสมมติว่าคนละยี่สิบ
มันทำแรงกว่านี้ได้ไหม ได้แค่นี้จริงๆ
อ่าการวางวางยังไงนี้เปิดสอนวิธีการวางขอดูไหมครับ
เอาน้ำประมาณ สิบ ให้น้ำในนี้ใส่อะไรไหม
การวางยังไง
ใช่ใส่ แล้วเราอ่ะก็จะเปิดน้ำจนถึงสามสิบ
การวางขาตั้งวางยังไง
พอให้ครบสิบเราก็จะได้ ถ้าไหนเปิดอันไหนปิด อันอันนี้คือปิดอันนี้คือเปิดโอ้เนี่ย
ให้เวลาอยู่ตรงกลาง
เปิดแล้วก็ต้องดูสายตาเราต้องดูที่เนี้ย
อ่ะได้สิบแล้วทีนี้เปิดลดลงมาเหลือสามสิบก็จะได้ยี่สิบ
จนกว่าน้ำจะมาถึงสามสิบแล้วเราก็ค่อยหยุดแล้วก็ให้กล้องหยุดตาม
ต่อไปผมจะเริ่มสอบเลยนะครับ
ได้ไม่เป็นไร
ใช่แล้วก็จะได้น้ำออก
แล้วก็ เทน้ำ
ต่อไปให้
มาคือยี่สิบ
ออก
expert ถอยออกมานะครับ
มิลลิลิตร
เราจะเริ่มสอบนะฮะ
เป็นอันนี้เหรอ
เอาไปเริ่ม เริ่มเลย
ต้องใส่น้ำก่อนไม่ใช่เหรอ อุ้ยอันนี้คือปุ่มปิดใช่ไหม นอนนอน ใช่ไหม
ถ้าน้ำหกเอาผ้าไปเช็ดโต๊ะครับเอาผ้าไปเช็ดก่อนครับผ้าอยู่ด้านหน้า
โทรศัพท์ ตั้งแล้วใช่ไหมเราตั้งได้แล้วใช่ไหม อะไรต่อ แล้วก็ เอาค่ะ ทุกคนไม่ฉันตั้งได้แล้วหนูจะเอา เอาเอา มานี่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  มาเร็ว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 พี่
เอ่อฟังเพื่อนฟังเพื่อนแล้วครับสับเช้งสับเช้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็กเปิดด่าเพื่อนเลยเนี่ยนะเพื่อนไม่ด่านะครับใครเฉยๆ
หยิบอันนี้คนละหนึ่งหยิบเหล็กคนละอันแล้วก็ หาอันนี้แล้วก็มันจะมีสองตัวนี้หยิบคนละหนึ่ง
แค่นี้เลยเหรอ
ไม่ทำเลยเหรอ
ถ้ามันถ้ามันไม่พอดีเราค่อยมาเปลี่ยนเอาไปก่อน
อ่าถ้าเสร็จแล้ว stop วิดีโอแล้ว ถ้าเสร็จแล้วอย่าเพิ่ง stop วิดีโอให้เก็บอุปกรณ์ก่อนแล้วค่อย stop วิดีโอนะครับเก็บอุปกรณ์เข้าที่ทุกอย่าง
ต้องมองข้างหลัง
ดูระดับสายตานะครับดูระดับสายตาที่เราจะมองนะครับ เอาแย่งคู่กันแล้ว เก็บนะครับเสร็จแล้วเก็บนะครับเก็บเข้าที่ เราค่อยมา stop วิดีโอนะครับ เสร็จแล้วล้างมือครับ ล้างมือนะครับ
ยังไม่ต้องหยุดใช่ไหมต้องเปลี่ยน
อ่าเดี๋ยววิดีโอครูจะให้ส่งนะครับ เดี๋ยวครูจะแจ้งในกลุ่มไลน์นะครับวิธีการส่ง ตัวแคมป์เอาไว้ตรงไหน ตัวแคมป์ไว้ตรงไหน ตัวแคมป์ไว้ในร่มหมดเลย
อันนี้เททิ้งเลยปะ
ถุงยางไว้ตรงนี้ ตัวแคมป์ไว้ในตู้ตรงตะกร้าใส่ช่องแท่งเหล็กนะครับเป็นแกนกลาง เทน้ำเอาคว่ำไว้ ต่อไปเอาผ้าเอาผ้าไปเช็ดโต๊ะผ้าอยู่ด้านหน้านะครับ ไปเช็ดโต๊ะที่มันเปียกออกนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับบริเวณที่เราทำการทดลองเช็ดด้วย แล้วก็เอาผ้าไปไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมอย่าลืมล้างมือออกจากห้องแลบก่อนนะครับ
เตรียมเปลี่ยน
<laughs>